ค้นหาคำตอบเรื่องความรักเดินมาไกลแสนไกล แต่ใจยังไม่พบ คำตอบนั้น จนเมื่อวันที่พบเจอเธอ จึงได้รู้ว่าชีวิตนี้มันช่างสวยงาม ทุกอย่างรอบกายเต็มไปด้วยดอกไม้ ชีวิตมีความหมาย โลกใบนี้ช่างน่าอยู่ ฟ้าดูสวยดีอากาศก็ดี ในนาทีที่มีเธออยากให้รู้ ว่า ใจมันเป็นของเธอหมดแล้ว และก็คงจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆไป ตราบ จนไม่มีนาทีชั่วโมงวันเวลาตราบจนกว่าฟ้าพรุ่งนี้ไม่มีวันใหม่ ฉันจึงจะหยุดรักเธอ เข้าใจไหม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านนะครับ ฉันรู้แล้วคำตอบของความรักมันกำลังเบ่งบาน อยู่ในหัวใจ ตอนนี้ที่เป็น ในสิ่งที่ฉันเจอ เธอคือคำตอบ เธอคือสายลมแผ่วๆที่พัดพาลมแห่งความเหงา ให้จางหายไปแล้วโอบกอดฉันด้วยไออุ่น ของรักในทุกนาที หรือว่าฟ้าส่งเธอมาให้ฉัน ทุกอย่างรอบกายเต็มไปด้วยดอกไม้ ชีวิตมีความหมายโลกใบนี้ช่างน่าอยู่ ฟ้าดูสวยดีอากาศก็ดี ในนาทีที่มีเธออยากให้รู้ ว่า ใจมันเป็นของเธอหมดแล้ว และก็คงจ เป็นอย่างนี้เรื่อยๆไป ตราบ จนไม่มีนาทีชั่วโมงวันเวลาตราบจนกว่าฟ้าพรุ่งนี้ไม่มีวันใหม่ ฉันจึงจะหยุดรักเธอ หมดแล้ว และก็คงจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆไป ตราบ จนไม่มีนาทีชั่วโมงวันเวลาตราบจนกว่าฟ้าพรุ่งนี้ไม่มีวันใหม่ ฉันจึงจะหยุดรักเธอ เข้าใจไหม ขอบคุณครับ ยังไงนะครับแม็กก็ต้องขอฝากซิงเกิลแรกของแม็กไว้ด้วยนะครับคำตอบหัวใจครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านนิวัฒน์บุญทรงนะครับและเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านปลัดจังหวัดเชียงใหม่ท่านพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่และท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามครับ
เรียกว่าวันนี้มีแขกผู้หลักผู้ใหญ่มาให้การสนับสนุนในส่วนของเวทีของเราเยอะแยะหมดเลยนะคะเพราะว่าก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่จะสร้างชื่อเสียงกับจังหวัดเชียงใหม่ของเรากันด้วยนะคะ
ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับน้องแม็กมีโอกาสได้เข้ารับประทานรางวัลในส่วนของรางวัลกินรีด้วยใช่ไหมครับพระกินรีด้วย
ใช่ครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อันดับแรกนะครับแม็กก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้ใหญ่ที่คอยให้การช่วยเหลือมาในเรื่องของงานในวงการบันเทิงครับแล้วก็รู้สึกว่าดีใจเพราะว่าสำหรับตัวแม็กเองเนี่ยแม็กเป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหมครับแม็กก็ถือว่าเป็นเยาวชนที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดเชียงใหม่ด้วยครับ
นะคะก็เรียกว่าแล้วจริงๆแล้วในวันที่เริ่มไปร้องเพลงหรือว่าเริ่มเข้าสู่วงการนี้เริ่มมานานหรือยังคะ
ถ้าเกิดว่าเริ่มจริงๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีได้ครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ตรงนี้น่าจะโอเคที่สุดครับ
ตอนนี้เริ่มมีคนรู้จักเราเยอะขึ้น
ก็ประมาณนั้นด้วยครับ
อืม
นะคะก็
วันนี้เรียกว่ามีแฟนๆล้นหลามที่ติดตามน้องแม็กมาด้วยนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะคะ
ใช่ครับ
เรายืนตั้งแต่เช้าไม่มีใครถ่ายรูปเราเลยนะคะ
ครับ
น้องแม็กออกมามีทั้งดอกไม้และตุ๊กตาความลำเอียงมันมีอยู่บนโลกจริงๆนะคะ
ครับน้องแม็กครับน้องแม็กมีผลงานการแสดงภาพยนตร์หรือว่าละครซิทคอมนะครับที่อยากจะฝากให้กับแฟนๆและก็ทุกท่านได้ติดตามอย่างไรบ้างครับ
นะคะ
ก็สำหรับตัวแม่เองนะครับแม่เคยผ่านภาพยนตร์เรื่องปล้นยาภาคสองนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาด้วยแล้วก็ละครซิทคอมแต่ตอนนี้นะครับผลงานที่ล่าสุดเลยก็คือว่ามีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองครับต่อหัวใจครับยังไงแม่ก็เป็นเด็กเชียงใหม่แม่ขอฝากตัวด้วยนะครับ
และซิงเกิลนี้มันมาจากไหนคะที่ไปที่มา
ก็ที่ไปที่มารู้สึกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ครับเพลงของแม่ก็มันจะเป็นในเรื่องของความรักครับ ก็จะเหมาะ เดือนแห่งความรักด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็น่าจะเหมาะเลยสำหรับวันวาเลนไทน์นี้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวให้น้องแม็ก
ครับ ครับ
ลงไปพักสักครู่หนึ่งดีกว่านะคะเห็นว่าจะต้องมีพี่ๆมาสัมภาษณ์ด้วยนะคะเดี๋ยวให้ไปพักสัมภาษณ์กับพี่ๆนักข่าวสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวจะต้องกลับมาร่วมบนเวทีนี้กับเราอีกหนึ่งรอบโอเคค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือกับน้องแม็กด้วัยค่
ขอบคุณคร บ
ขอบคุณครับ
ะ
ก็สำหรับตัวแม่เองนะครับแม็กก็ถือว่าดีใจมากแล้วก็ที่ได้เป็นเกียรติที่มาร่วมงานของจังหวัดเชียงใหม่ในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งที่สามสิบแปดครับก็ถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่นะครับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่สองนะครับที่ติดอันดับในเรื่องของการท่องเที่ยวแม็กคิดว่าน่าจะไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการท่องเที่ยวมากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นช่วงเทศกาลก็น่าจะมีคนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย ครับก็ผลงานของแม็กตอนนี้นะครับก็กำลังจะมีละครนะครับแล้วก็แต่ผลงานที่โดดเด่นเลยนี่ก็คือซิงเกิลแรกนะครับคำตอบหัวใจครับ ก็นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับถือว่าเป็นจังหวัดที่สองนะครับที่ติดอันดับในเรื่องของการท่องเที่ยวฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่เราต้องมาเที่ยวกันในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับนะครับจะจัดขึ้นทุกๆปีในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับก็ถ้าเกิดอยากจะฝากอะไรถึงแฟนเพลงนะครับก็อยากจะฝากว่าให้รักแม็กนานๆนะครับแล้วก็รักทุกคนครับ
สดใส เหมือนน้ำแม่ปิง ไม่คงที่ไหน รักใคร ฮักจริงสาว
มาแล้วปีที่นี้ก็กลับมาอีกนะคะเพราะว่าก็อยากจะเห็นความสวยงามของในส่วนของขบวนริ้วขบวนแห่ของเราอีกด้วย
การจัดงานในวันนี้ครับขอกราบขอบคุณนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่
ก็ตามที่ทราบนะคะว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ ยิ่งในปีนี้เนี่ยอากาศที่เชียงใหม่หนาวนะคะ ซึ่งเป็นอากาศที่พวกเรารอกันมานานนะคะ นักท่องเที่ยวจะเยอะมาก แล้วประเพณีงานดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นประเพณีที่ ทั่วประเทศไทยจนทั้งต่างชาติเราก็ทราบนะคะว่า เมืองเชียงใหม่เป็นเมืองแห่งไม้ดอกไม้ประดับและมีไม้งาม ซึ่งปีนี้นะคะก็ ดอกไม้เราจะงามมากนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาว ซึ่งตัวดิฉันเองเนี่ยก็เพิ่งลงมาจากดอยอินทนนท์นะคะ ดอกไม้ที่นู่นสวยมากนะคะ แล้วก็ปีนี้นางพญาเสือโคร่งของเราก็ออกเยอะแยะนะคะ และปีนี้ยิ่งมีการประกวดใช่ไหมคะว่าประกวดสาวงามต่างชาตินานาชาติด้วยนะคะ
ต่างชาติด้วย
ก็ ก็เราก็จะทราบใช่ไหมคะ ก็จะเห็นกันว่าต่างชาติให้ความชื่นชมนะคะ ส่งสาวงามของตัวเองเข้าประกวดของเชียงใหม่ด้วย ก็นี่เป็นไฮไลท์เป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งพรุ่งนี้ต่างชาติก็จะเยอะมาก จนเพื่อนๆบอกว่าเอ๊ะเชียงใหม่ตัวนี้เหมือนกับ ไปเที่ยวเมืองนอก
เมืองนอก
นะคะ เหมือนเป็นนานาชาติไปแล้วค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ